โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 นำโดยนายต่อพงษ์ผิวนางาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังขอนแดงหนองหญ้าปล้อง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รูปแบบออนไซต์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ตามกรอบแนวทาง 6 มิติ ดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งในโรงอาหารหรืออาคารเรียน พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน โรงเรียนมีมาตรการให้นักเรียนครูบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ พร้อมทั้งมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอ และใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย โรงเรียนมีการคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียนทุกคน โดยสำหรับนักเรียนมีจุดคัดกรองโดยครูเวรประจำวัน สำหรับผู้มาติดต่อราชการ จะมีจุดคัดกรองบริเวณหน้าห้องสำนักงาน พร้อมสังเกตอาการอย่างเหมาะสม และมีมาตรการลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก โดยกำหนดการจัดกิจกรรมรูปแบบ Small Bubble ดังนี้ จัดโต๊ะเรียนแบบเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ลดการทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม เน้นการจัดกิจกรรมแบบกลุ่มย่อย ขณะอยู่ในห้องเรียน ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัสร่วมอยู่เสมอ มีการจัดทำตารางเวรทำความสะอาด และทำความสะอาดผิวร่วมทุกวัน เช่น ลูกบิด มือจับประตู โต๊ะ เก้าอี้ โดยมีวิธีการปฏิบัติในการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีในทุกห้องเรียน ได้มีมาตรการให้นักเรียนครูบุคลากร ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยให้นักเรียนครูและบุคลากร ได้เขียนบันทึกประจำวัน หรือทำลายลงในเล่มบันทึกประจำวัน หรือกรอกในแบบฟอร์มแบบบันทึกประจำวันในรูปแบบออนไลน์ตามความเหมาะสมของทางโรงเรียน มีมาตรการให้นักเรียนครูและบุคลากร รับประทานอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัว และงดการรับประทานอาหารร่วมกัน มีมาตรการส่งเสริมให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ ตามหลักสุขาภิบาลและโภชนาการ มีการจัดระบบให้ครูบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนด โดยแอปพลิเคชันไทยชนะ ที่ติดเป็น QR Code อยู่บริเวณทางเข้าแต่ละจุดสำคัญ มีมาตรการให้นักเรียนครูหรือบุคลากร ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัว 14 วัน โดยให้นักเรียนเรียนออนไลน์หรือ on hand ตามความเหมาะสมโดยไม่นับเป็นวันลา มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี สามารถเปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศถ่ายเทได้สะดวก และมีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะอาดและปลอดภัย โดยมีการจัดการขยะที่เหมาะสม รวมถึงการดูแลความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนครูและบุคลากร รู้จักสังเกตอาการเสี่ยงจากโควิด โดยมีการประชาสัมพันธ์ลงในเพจโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง ให้ความรู้แก่นักเรียนในชั้นเรียนออนไลน์ และมีการประเมินตนเองผ่านระบบไทยเซฟไทย ครูและนักเรียนมีการประเมินความเสี่ยงของตนเองผ่านไทยเซฟไทย อย่างน้อย 3 ครั้งใน 1 สัปดาห์ โรงเรียนมีการจัดหาชุดตรวจ ATK ที่มีคุณภาพ และเพียงพอต่อการใช้งาน และการสั่งซื้อผ่านองค์กรอาหารและยา เพื่อตรวจให้นักเรียนครูและบุคลากรภายในโรงเรียนในวันเปิดภาคเรียน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียนได้รับวัคซีนทั่วถึงและครอบคลุม ครบโดส 100% มีห้องพยาบาลสำหรับสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง โดยจัดให้มี School Isolation โดยแยกออกจากตัวอาคารเรียน มีระยะห่างจากนักเรียนสัญจรไปมาอย่างเหมาะสม มิติที่ 2 การเรียนรู้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ในบริเวณต่างๆของสถานศึกษา ในด้านการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 คณะครูได้มีการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด-19 ในรายวิชาต่างๆ มีการจัดหาสื่อความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับประกอบการเรียนการสอน การเรียนรู้นอกห้องเรียนในรูปแบบของสื่อออนไลน์และสื่อสิ่งพิมพ์ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนได้จัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้อย่างเพียงพอให้กับนักเรียน ที่ไม่มีหน้ากากอนามัยเข้ามาในสถานศึกษา มีมาตรการสนับสนุนด้วยการจัดเตรียมอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัย เช่น หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือสำหรับนักเรียนกลุ่มเปราะบาง นักเรียนโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง ที่มีอายุครบ 12 ปีบริบูรณ์จำนวน 5 คน ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงและครอบคลุม ครบโดสจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 80 ในวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง มีแนวปฏิบัติแผนเผชิญเหตุในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ แต่งตั้งครูเวรประจำหน้าประตูทุกวัน และตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรอง กรณีที่พบนักเรียนที่มีอุณหภูมิ 37 องศาหรือมากกว่าที่จุดคัดกรอง จะนำนักเรียนมาแยกไว้ที่จุดพักคอย และให้นั่งพักประมาณ 5 นาทีแล้วตรวจซ้ำ หากอุณหภูมิมากกว่า 37.5 องศา ดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลทำการตรวจ ATK ในกรณีตรวจพบเชื้อ ทางโรงเรียนจะประสานไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเทพชมพู ให้มารับตัวนักเรียน และประสานครูที่ปรึกษา เพื่อประสานผู้ปกครองต่อไป มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง มีนโยบายในการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก DMS TRC และ 6 มาตรการเสริม SSE TCQ อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร มีนโยบายตลอดจนมีการปฏิบัติเกี่ยวกับการเฝ้าระวังคัดกรองความเสี่ยง และสร้างภูมิคุ้มกันด้วย 3T 1V ได้แก่ TS4 Plus ไทยเซฟไทย ATK และวัคซีน มีนโยบายตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา คล้องตามบริบทของพื้นที่ และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนครูและบุคลากร รับทราบอย่างทั่วถึง มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง มีแผนปฏิบัติประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีแผนการใช้งบประมาณ ผ่านโครงการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ภายในโรงเรียน มีการใช้งบประมาณในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโควิด-19 เช่น ชุดตรวจ ATK หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์และสบู่อย่างพอเพียง มีการบริหารจัดการการเงินเพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ตามความจำเป็นและเหมาะสม มีการจัดหาบุคลากรเพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวังตรวจสอบ สอดส่องดูแลสุขภาพนักเรียน และจัดการสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ไม่ว่าจะเป็นคณะครูงานอนามัย คณะกรรมการนักเรียน นักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ โดยโรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง มุ่งประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายและทุกภาคส่วน เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนมาตรการสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่ความปลอดภัยของนักเรียน ครู ตลอดจนบุคลากรทุกคนในโรงเรียน โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาให้คำแนะนำ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ